ถ้าเราเลือกที่จะไม่ไปต่อกับเขาแล้วอะ เขาจะปล่อยเลย หรือว่าเขาจะยื้อคุณ ไม่ว่าจะปัญหาอะไรก็ตามอะ ถ้าคุณแบบมันสุดท้ายแล้ว มันฟางเส้นสุดท้ายแล้ว ฉันขอเดินจากไปอะ เขาจะรั้งไว้ไหม หรือเขาจะปล่อยคุณสุดแขนเลย The Moon The World Six of Swords Six of Swords นะคะ Five of Wands Hermit โอ้ Ten of Swords ด้วยความที่เขาเป็นเขาอะเนาะ ด้วยความที่คนหล่อเท่อย่างเขาอะ คนหล่อสวยอย่างเขาอะนะคะ ถ้าเราจะไปจริงๆอะไพ่ขึ้น The Moon นะ ตัวเขาเองอะ ก็คือ ความกังวล ความคิดมาก ความหึงหวง คิดไม่ตกนะคะ ดูที่หน้าพระจันทร์เลยเลย ประธานของไพ่ใบนี้คือพระจันทร์ดวงนี้นะคะ ดูมีความกังวลมากๆ เครียดนะคะ คิดไม่ตกแล้วก็คิดไปต่างๆนานากลัวในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงนะ ถ้าเราจะไป ถามว่าเขาจะรั้งไหม รั้งแค่ช่วงแรก อ่า รั้งแค่ช่วงแรก แต่ในใจอะคิดว่าเราไปไม่จริง เขาคิดว่าเราไปไม่จริง ดูปล่อยอยู่ อ่า ขึ้นมาเป็น The World คือไปเลย คุณกับฉันอะไม่ได้มีพันธะต่อกันแล้ว คุณไปได้เลยนะคะ ประมาณนั้นที่ขึ้นมา เพราะเขาคิดว่าเราไปไม่จริง ความคิดของเขาอะ มัน มัน มันดูตีกันอยู่นะ ความคิดของเขาก็มัน มันดูตีกันอยู่ เขา เขาดูใช้ความคิดพอสมควรเลยอะ กับ กับเรื่องเนี้ยนะ เขาคิดว่าคุณแค่พูดไปอย่างนั้นเอง ไม่ได้กล้าที่จะจากไปจริงๆนะคะ แต่เมื่อเขาปล่อยแล้วใช่ไหม พอเราไปจริงๆอะนะคะ เนี่ยไพ่สิบดาบขึ้นมา พอเราไปจริงๆแล้วอะ ตัวเขาเองอะเฝ้าส่องโซเชียลนะ เฝ้าส่อง เฝ้าถามหาอยู่นะ แล้วก็เริ่มและ เริ่มที่จะฟุ้งซ่านแล้วนะคะ อ่า ปล่อยเองนะ เริ่มจะฟุ้งซ่านแล้ว เริ่มที่จะมองถึงความถูกต้องไม่ถูกต้องใดๆขึ้นมาทันทีแล้วนะคะ และมีความคิดที่อยากจะตามกลับคืนมานะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แบบเคลื่อนไหวนะ ไพ่ใบเนี้ย อืม หนักใจ และอาจจะเล่นใหญ่เลยค่ะ เล่นใหญ่จนถึงขั้นที่แบบเอาผู้หลักผู้ใหญ่อะไปคุยให้คุณอะกลับคืนมาหาเขา อืม เพราะทนความหนักใจไม่ไหวอะถ้าเขาตามจนถึงที่สุดแล้วเรายังไม่มา เล่นใหญ่เลยค่ะ เอาผู้หลักผู้ใหญ่ไปคุยไปเจรจาให้ผ่านตัวกลางผ่านบุคคลที่สาม นะคะ ที่ไพ่ขึ้นมาแล้วจะมีการแบบ ทำข้อตกลงกันหรืออะไรต่างๆนานาเพื่อที่จะให้คุณกลับมาอยู่กับเขาเหมือนเดิมนะคะ ไพ่ขึ้นความรู้สึกผิดรู้สึกแบบสลดใจมากๆนะคะไพ่ห้าไพ่ห้าถ้วยขึ้นมา แล้วก็จะพยายามแบบ ปรับปรุงตัวเอง ปรับเปลี่ยนตัวเอง เพื่อที่จะไม่ให้เสียคุณไป นะคะ ก็คือ ถ้าไม่จากไปจริงๆก็จะไม่ไม่มองเห็นคุณค่าเอาง่ายๆนะคะ